วันนี้พาทุกท่านมาชม Doosan 500 เจาะหินครับ มันสุดยอดจริงๆ แค่งานแยกเนี่ยทำไมต้องใช้รถใหญ่ พอมาเห็นของจริงเข้าใจเลยว่ะ เรามาดู ตอนจอดกัน โอ้โห บอกเลยว่าสเกลรถใหญ่มากครับ ขนาดรถเขาเป็นหัวแยกนะครับ ซูซาน ตัวที่ว่าเจาะหิน ขนาดเท่าไหร่วะเนี่ย ใหญ่จริง ล้อนำนะครับ ใหญ่มาก สวัสดีครับ อยู่กับช่อง @BT นะครับ วันนี้พาทุกท่านมาชม Doosan 500 เจาะหินครับ โอ้โห มันสุดยอดจริงๆ เจาะหินภูเขาครับ กับรถแบ็คโฮไซส์ 50 ตัน ในวันนี้เรามาชมกับเจ้า Doosan Solar 500 LC ตัวนี้ก็จะเป็นเครื่อง DE12 ครับ ใช้เครื่องของ Doosan เลย ขนาด 312 แรงม้า น้ำหนักตัวประมาณ 49 ตันกว่าๆ 49.9 ตันประมาณเนี่ยครับ นี่คือน้ำหนักตัวเขาก็ตีไป 50 ตันถ้วนเลย เครื่อง DE12 6 สูบนะครับ พิกัดไซส์ 50 ตัน บูมอันใหญ่ๆโตๆแล้วก็ ติดกับ ตัวแยกมาครับ แยกหิน นี่คือผู้เชี่ยวชาญด้านงานหินครับ ด้านงานหินใหญ่หินภูเขาต้องยกให้เขาเลย นี่คือเป็นงานแยกหินเพื่อที่จะ ย่อยหินของตัวภูเขานะครับ ภูเขาลูกนี้ก็จะเป็นหินทั้งแท่งเลย โหย ใหญ่มากครับผม ใหญ่จริงๆ บางคนคิด แค่งานแยก ทำไมต้องใช้ไซส์ 500 เลย บอกเลยว่าไซส์ใหญ่ขนาดนี้ครับ ได้เรื่องน้ำหนักนะ ได้เรื่องน้ำหนัก แล้วก็ความรุนแรงในการทำงานครับ เยอะกว่าพวก 200 แน่นอน พวก 200 ก็ คิดดูเอาสเกลงานมันก็สเกลรถมันก็จะเล็กกว่านี้ นะครับแล้วนี่ขนาดรถใหญ่ยังขนาดนี้รถเล็กจะขนาดไหน รถเล็กน่าจะแบบ ใช้คำว่าแคะแต่ว่ารถใหญ่นี่ใช้คำว่าเจาะได้เลย อันนี้คือเทียบกันให้เห็นแบบ สำหรับงานนี้นะครับ ก็เราต้องเลือกใช้รถให้เหมาะสมกับงาน ถ้าเกิดว่าเราใช้รถเล็กมาก็อาจจะ บางคนเรียกว่าแคะเลยประมาณนั้น ถึงว่า ผู้เชี่ยวชาญด้านงานหินใหญ่ ต้องพวกไซส์ 500 นี่เลย แล้วดูท่านี้ครับโอ้โหเขายืนแบบท่านี้เลยอะ ยืนเอียงครับยืน เอียงนี้เลยนะ โดย เอาหน้าขึ้นมาครับ โอ้โหหินสะเทือนเลยที่ผมยืนเนี่ย หินสะเทือนเลยครับ นี่ครับ เขาย่อยหินมาอย่างนี้เลยนะ นี่คือผู้นำพามาครับผมวันนี้เรามากับช่องบอสการโยธาครับเจ้าถิ่นนครศรีธรรมราชนี่ ให้การต้อนรับเป็นอย่างดี โอ้ พวกไซส์50 ตันขนาดนี้นะถ้า20 ตันขนาดไหนเนี่ย20 ตันนี่เรียกว่าแคะได้ไหม
แทบจะไม่ออกเลย
เออเรียกว่าแคะนะไม่เรียกว่าเจาะอันนี้เรียกว่าเจาะ แต่ยังว่านั่นมันขึ้นอยู่กับงานสเกลงาน
ใช่
เนี่ยที่เราคิดอยู่ว่าเอ๊ะทำไม แค่งานแยกเนี่ยทำไมต้องใช้รถใหญ่ พอมาเห็นของจริงเข้าใจเลยว่ะ มั่นใจว่าลงคลิปอันนี้บางคนต้องคิดผมแน่นอน เนี่ยแค่งานแยกหินทำไมต้องใช้รถใหญ่50 ตันเลยนี่แหละ เนี่ยคือ ที่เขาขุดเนี่ยคือใช้พวกตระกูล50 ตันขุดหมดเลยบ้างเนี่ยใช่ไหม รถตักที่นี่ก็ใช้ไอ้ Doosan 500เหมือนกันรุ่นเดียวกันไหม
รุ่นเดียวกัน
รุ่นเดียวกัน โน่นครับ ดูปุ้งกี่ของตัว500ดิ โอ้ยกี่ตักเต็มวะนะ น่าจะตักไม่กี่ทีเต็มเลยนะนี่ครับอันนี้คือหิน แถวนี้เขาเรียกว่าหินอะไรเนี่ย ลูกรังปะ ไม่น่า
รังบ้างหินผุบ้างหินเขียวหลายชื่อ
เออมันปนนะ
หินเขียวมันแบบราชบุรีไหมแบบนี้
เนี่ยหินเขียวนะ นี่เขียวนี่ลูกลัง ลูกลังมั่งผุมั่งข้างบนลูกลังแน่นอน
โอ้ข้างบนดูเป็นบนดินบนผุ
นี่ครับ
ราชบุรีหินแบบนี้ไหม หรือไม่ใช่
ประมาณนี้ใช่ประมาณนี้
เขียวเขียวแบบเนี้ย
เออประมาณนี้แหละนั่นลี เขียว เขียวยังไงก็ไม่รู้เขียวแบบคนสมัยก่อนป่ะสมัยก่อนเรียกสีฟ้าว่าสีเขียว
ใช่
<laughs> น่าใช่ นี่ครับหลังจากเจาะครับ หินก็ ถูกย่อยนะครับ มาเป็นก้อนเล็กๆประมาณเนี้ย เสียงเดิน ดูซาน แบรนด์นี้เราไม่ค่อยเจอเนาะ แบรนด์ดูซานเนี่ย แบรนด์เกาหลี สังเกตว่าใบแท็กเขาค่อนข้างจะแคบนะครับ เนี่ยใบแท็กของพวกตระกูล500จะไม่ได้กว้างเท่าไหร่ แต่ว่าจะอาศัย ความยาวแทน เสียงเดินดังเลย บอกเลยว่า roller เขานี่ใหญ่มากครับ roller เขา อันโคตรใหญ่ ลูก roller เนี่ย โอ้ roller บน3ลูก roller ล่าง1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ประมาณ10 11ลูกประมาณเนี้ย โอ้ย เสียงเดินหวานเจี๊ยบ ตอนนี้ขึ้นไปอีกแล้วครับ หลังจากเมื่อกี้เจาะหินเสร็จแล้วก็เหมือนว่า เกลี่ยหินนะครับเนี่ยหลังจากที่เจาะเสร็จก็เกลี่ยหินลงมา น่าจะเตรียมให้500อีกลำหนึ่งตักต่อครับ ลำนี้มีหน้าที่บุกเบิกอีกลำหนึ่งมีหน้าที่ตักครับ ก็ใช้วิธีการเจาะหินอย่างนี้แทนการระเบิด โอ้ โคตรชันครับผม นี่คือซุ้มเสียงด้านหลังครับ เสียงเครื่องก็ ไม่ค่อยจะดุดันเท่าไหร่ครับแต่ว่า เสียงก็หนักแน่นตามสไตล์ของ6สูบ พอเจาะเสร็จก็งัดออกมาครับ โอ้โหเนี่ยครับอย่างนี้เลยนะ ตอนนี้ก็ คนขับพักเที่ยงแล้วครับ เรามาดูตอนจอดกันโอ้โหบอกเลยว่าสเกลรถใหญ่มากครับขนาดรถเขา ใหญ่จริงๆครับ ช่วงลงช่วงล่างนะเหล็กทั้งดุน โหล้อนำ ขนาดเท่าไหร่วะเนี่ยใหญ่จริง ล้อนำนะครับ ใหญ่จัด roller ก็ใหญ่ครับล้อนำใหญ่ roller ใหญ่ ตัวเดินก็ใหญ่เฟือง sprocket ก็ใหญ่ โอ้ยแล้วโซ่ครับ ก็ตามขนาด เนี่ยใบแท็กแต่ว่าใบแท็กเขาก็ไม่กว้างเท่าไหร่ใบแท็ก อันนี้คือเวทนะครับเวทด้านหลัง ใจแอน นี่500 LCV สีส้มนะครับ นี่ครับดูตัว boom arm เขา ใหญ่มาก โหกระบอกไฮดรอลิก แกนโคตรใหญ่ครับแกนใหญ่จัด นี่ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นหัวแยกนะครับซูซาน โหนี่ แล้วดูตัวแท่งเหล็ก ตัวที่ว่าเจาะหินครับ โคตรใหญ่ ใหญ่จริงๆครับ ใหญ่มาก เพชรสุทิน นี่แหละครับประมาณนี้ครับ วันนี้เราก็พาทุกท่านมาชมการทำงานนะครับ ของเจ้า Doosan Solar 500 LCV ครับกับงานเจาะหินนะครับในเมืองหินบอกเลยว่าคลิปนี้เป็นอะไรที่สุดยอดจริงๆนี่คือครั้งแรกนะครับของช่องเรานะครับที่เคยมาถ่ายที่ได้มาถ่ายคอนเทนต์ประมาณนี้นะฮะโอเคทุกคนเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ